สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะลูก เดี๋ยวลูกหยิบชิ้นงานนี้นะคะ ที่คุณครูแจกไว้ให้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าคำมันจะเหมือนกับคุณครูไหมนะคะ อ่ะ อันนี้เลยนะคะลูก ทีนี้มันจะมีคำใช่ไหมคะ เขียนให้เราอยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้งานของเราก็คือเดี๋ยวลูกเอาดินสอขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนตามรอยเส้นปะ ในที่นี้ของครูก็คือจะเป็นสระอีใช่ไหมคะ อ่ะ สระอีสระอา เขียนตามรอยเส้นปะเสร็จ หลังจากนั้นลูกก็ระบายสีตกแต่งอะค่ะ ระบายสีตกแต่ง โดยเวลาลูกตกแต่งนะคะ จะไม่ให้ทับตัวอักษรนะคะ ห้ามทับตัวอักษรที่ลูกเขียนไปนะลูก อ่า นะคะ หลังจากนั้น อ่ะ ลูกก็เอากรรไกรขึ้นมา เราใช้กรรไกรด้วยนะคะ อันนี้ ทีนี้เราก็ตัดไปเลยนะคะ อันนี้นะคะ ตัดออกมาตาม ตาม ตามเส้นที่คุณครูกำหนดนะคะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้มันตัด ตัดยากเราก็ตัดออกไปเลยก็ได้นี่ อ่ะ อันนี้ แล้วก็ตัด ตัดมา ตัดมาเรื่อยๆนะคะลูก มันจะได้สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มตัดกันดูนะคะลูก อ่า เห็นไหมคะ นี่ของคุณครู คุณครูจะตัดแบ่งออกเป็นสอง สอง สองฝั่งก่อนนะคะ แล้วก็จะตัดทีละอันโดยเวลาเราตัดนะคะ อ่ะ เราจะเริ่มจากหัวหรือว่าท้ายของมันก่อนก็ได้ แล้วลูกก็ตัดไปเลยนะคะ ตามกรอบข้าง ตามกรอบด้านนอกนะคะ ลูกไม่ใช่เส้นประด้านในนะคะ อ่ะ ทีนี้ลูกก็ตัดไปตาม ตามนี้เลยนะคะ ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ลูกก็ ลูกก็ตัดตามนี้เลยนะคะ อ่ะ ตัดตามนี้เลย มันก็จะได้เป็นสองชิ้น อ่า อันนี้ ทีนี้ อ่ะ มันจะมีชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองเห็นไหมคะ ชิ้นที่หนึ่งก็คือจะเป็นด้านบนจะเป็นหัวของมัน ส่วนชิ้นที่สองด้านล่างหางของมันจะอยู่ข้างล่าง ทีนี้ถ้าเราสังเกตชิ้นที่สองปุ๊บมันจะเขียนอยู่ใช่ไหมคะลูก อันนี้อ่านว่าทออาทากออาวกาว ก็ให้ลูกทากาว ลูกหยิบกาวขึ้นมาเลย แล้วก็ อ่ะ ทาไปนะคะ ไม่ต้องทาเยอะเกิน ทาไปตามแนวนี้เลย ทาไปบางๆนะคะ แต่ว่าทาให้ทั่ว อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากนี้ อ่ะ วางไว้ แล้วก็ด้านบน อ่ะ มันจะ มันจะต่อกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ ชิ้นนี้นะคะลูก ด้านล่างสุด ด้านล่างสุดเห็นไหมคะ ทีนี้ วางให้ตรง เวลาติด วางให้ตรงนะคะ อ่า แล้วก็ใช้มือกดนิดนึง อ่ะ มันก็จะกลายมาเป็นแผ่นเดียวกันเลยเห็นไหมคะ อ่า อ่า อันนี้ก็ ทีนี้ มันจะมีวิธีพับของมันคือมันจะมีรอยประของมันอยู่แล้ว ลูกก็พับไปเลย ตามเส้นประค่ะ อืม พับขึ้นบนลงล่าง อ่า อันนี้ พลิกไปพลิกมาค่ะ พับไปเรื่อยๆ อืม จน จนถึงข้างล่างเลยนะคะ อืม ระวังรอยแยกของมันเนี่ย แบบนี้ อ่า อืม พับให้หมดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อ่า เห็นไหมคะนี่ พอเราพับตามรอยเส้นประมันก็ แต่ว่าต้องพับให้มันตรงกันนะคะ เวลาพับลูกไม่ต้องรีบนะคะลูก มันก็จะเก็บได้แบบนี้ อืม อ่า เห็นไหมคะ จะเสร็จ อืม เสร็จแล้วของเรา นี่เป็นผลไม้ อ่า ทีนี้พอเปิดดูปุ๊บ อ่า มันก็จะได้เป็นชิ้นงาน อันนี้ชิ้นงานของเรานะคะ ทีนี้หลังจากลูกทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราสังเกตมันจะมีคำอยู่ ก็ให้หนูอ่าน ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาด้วย งานของเราสองอย่างก็คือทำเป็นชิ้นงานอันนี้นะคะ ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม แปะกาวอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็พับให้มันเป็นชิ้นงานแบบนี้ ส่วนงานที่สองก็คือจะเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอการอ่าน อ่า อันนี้คำตามที่คุณครูกำหนดเลยนะคะ อ่านสะกดคำออกมาเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในโน้ตนะคะ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้ พอปิดปุ๊บไม่เห็น แต่ว่าพอเราเปิด อ่า คำศัพท์ของเราจะอยู่ด้านใน อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ